โอเคครับคุณผู้ชมครับนะก็ก่อนอื่นเลยนะก็ขอชี้แจงหน่อยก็คือนะผมก็ได้ซื้อการ์ดจอมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปผมสามารถ ปรับ World of Tanks ขั้นสูงสุดได้นะฮะหลายๆเกมก็ปรับ max ไปเลยนะฮะยกเว้นเกมที่มัน กราฟิกหลุดโลกนะผมค่อยปรับ medium เอา นะก็ยังเหลือประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ด replay เดี๋ยวผมจะเอาเป็น Funny Moment จุดห้า จุดห้า แล้วกันนะฮะเอาไปดูเล่นๆกันเพราะว่า Funny Moment ที่เหลือนี้ เนี่ยเนี่ย Funny Moment ที่ผมยังไม่พากเนี่ยมีคนส่งมาเยอะแยะเลยมีเยอะกว่านี้ด้วยมีส่งมาที่ผมยังไม่เปิดอ่านอีกประมาณสิบกว่าอันนะผมก็จะเอาภาพสวยๆนั่นแหละไปทำคลิปนะเพราะว่า นะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะได้การ์ดจอใหม่ก็รอๆทำคลิปทีเดียวเลยอันนี้ โอเคนะก็ขออภัยที่เราต้องดูภาพกราบอีกสักพักหนึ่งนะฮะดูคลิปนี้คลิปสุดท้ายผมสัญญาเลยภาพกากๆเนี่ยภาพต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่ภาพสวยมากเลยนะฮะ โอเคตามนั้นครับผม เออ อ้าว เออ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเที่ยวเก้า อย่ามายุ่งกับฉันเที่ยวเก้า ถอยไปเลยนั่นแหละ เค วี สอง มาฮะคุณผู้ชมครับ ต้องรีบยิงฮะ What เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อืมรถถังหนักสองคันโอเคเราจะไปอ้อมรถถังหนักกันฮะคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งฮัลโหลสวัสดี อ่ะอ่ะ อ่ะเออ โอ้โห อือหือ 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 โอ้ โอเคอย่างน้อยมึงก็ตายด้วย โอ้ยยังไม่ทันได้ยิงใครเลยอ่ะจะจบเกมอยู่แล้ว อืมข้างหน้ามีใครไหมเนี่ยฮัลโหลหนึ่งสองสามอุ้ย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 ถอยถอยเฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันดิอย่าดันดิเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เออมึงลงไปเลยมึงลงไปเลยขอให้มึงตกตายขอให้มึงตกตาย ตาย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  เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ อีกสามคันครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าเราต้องบุกแล้วล่ะ ไม่บุกเราคง ไม่มีใครให้ยิง ดูสิ ยิงก็ยิงไม่โดน ไปเราไปบ้างดีกว่า รอด้วยเพื่อน รอด้วย เอิมเอิม เอิมเฮ้ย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 อย่าคิดสั้นเพื่อน อย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น เอิม ครับผม เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าข้างๆจะมีคู่อริครับ ตอนนี้ อี ยี่สิบห้า ปะทะ อี ยี่สิบห้า ครับ อี ยี่สิบห้า ฝั่งเขาเลือดเหลือ ห้าร้อย ครับ ฝั่งเราเลือด หกร้อยเจ็ดสิบ ครับผม เราต้องชนะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ชนไปทีนึง ขอบคุณที่ช่วยเพื่อน ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะ <laughs> The fuck fuck <laughs>
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ。
เนี่ยเป็นไงผมบอกแล้ว replay มันสั้นจริงๆนะก็เป็นว่านะ Funny Moment part นี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะนะก็มีประมาณ สี่ นาทีกว่าเท่านั้น ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะคลิปหน้านี้ภาพสวยแน่นอนครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพสวยแน่นอนจ้า บ๊ายบายครับผม